สวัสดีจ้า Mem Sin จ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำสปอตเช้านี้นะคะเคลื่อนไหวในกรอบแคบหลังจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปรับตัวลดลงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐคืนนี้นะคะติดตามการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะคะเดือนตุลาคมด้านเงินบาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสามจุดสามสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตระยะสั้นทางเทคนิคคาดเคลื่อนไหว sideway down เนื่องจากนักลงทุนนะคะรอดูผลประชุมเฟดที่จะทราบผลในช่วงดึกของคืนวันพุธตามเวลาไทยระยะสั้นจะมีแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไป ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ